สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดงานพิมพ์ตัวหนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นงานที่เราภูมิใจมากกับการได้ผลิตงานชิ้นนี้ และเราก็จบงานนี้ด้วยความปลาบปลื้มและก็โล่งอกนะครับ มันคือกล่องตัวนี้ครับ กล่องตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยมามาหาเราด้วย ด้วยโจทย์ที่ว่า ลูกค้าจะมีสเปรย์ขวดหนึ่งนะครับไซส์ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าตัวจริงไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ผมแค่หาตัวอย่างที่ขนาดใกล้เคียงมาให้ดู ลูกค้ามีโจทย์ว่า จะใส่ ใส่ขวดเนี้ย ขวดเล็ก ลงไปในกล่องใหญ่นะครับ เพื่อ เพื่อที่จะไปวางขายบนเชลฟ์กล่องใหญ่จะวางบนเชลฟ์แล้วสวยนะครับ อันนี้คือคือธรรมชาติของการมอง เสร็จแล้ว เวลาที่จะต้องผลิตจริงเนี่ยเมื่อต้องมีการออกแบบแก้ปัญหาหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ ความยากของกล่องนี้ไปทีละอย่างนะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยกล่องนี้คือกล่องที่พิมพ์ หนึ่งสีนะครับ แล้วก็มีการเคลือบด้าน มีการ spot uv มีการปั๊มฟอยล์ทองนะครับ ปั๊มฟอยล์เป็นแถบคาดนะครับ ด้านบนก็มีฟอยล์ฟอยล์ทองเหมือนกันนะครับ ด้านล่างเป็นบาร์โค้ดนะครับ ตั้งแต่สีพื้นเลยสีชมพูนะครับ สีชมพูเนี่ยเป็นเป็นสีที่อ้างอิงกับแพนโทนค่าหนึ่งนะครับ ลูกค้ามีสเปรย์ข้างในเนี่ยสามสูตรนะครับ กล่องนี้ก็เลยจะต้องมีสามสีนะครับ เป็นกล่องสีชมพูคือใบนี้ แล้วก็มีกล่องสีน้ำเงิน กล่องสีเขียวนะครับ ก็ต้องพิมพ์ผสมสีพิเศษ ผสมสีให้เหมือนตัวอย่างแพนโทน ปกติงานพิมพ์ ที่เรามักจะเรียกกันว่าพิมพ์สีสีเนี่ยมันคือองค์ประกอบของสี ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เป็นหมึกสีสีเพื่อพิมพ์ผสมกันออกมาเป็นภาพสวยงามนะครับ แต่การพิมพ์เป็นสีพื้นอย่างนี้เนี่ย เพื่อให้มีความแม่นยำตรงกับสเปคเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ด้วยสีพิเศษคือผสมสีนั้นขึ้นมาเลยไม่ ไม่ได้มาพิมพ์เป็นแบบสีสีนะครับ ถ้าในทางเทคนิคเราก็เรียกว่าเป็น Spot Color หรือว่าเป็น Solid Color นะครับ ก็ แล้วตอนพิมพ์เนี่ยด้วยความที่มันต้องเป็นสีที่ พื้นที่กินพื้นที่ทั้งกระดาษกว้างๆนะครับ เราจะต้องพิมพ์มันสองรอบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความยากตั้งแต่ผสมสีแล้ว แล้วก็ต้องพิมพ์สองรอบแล้วสีเข้ามาตรงกับแพนโทนนะครับ หลังจากนั้น พอพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องส่งไปทำเคลือบด้านแล้วก็ spot uv ถ้าดูสังเกตรอยสะท้อนแสงนะครับ มันจะมี มี มีรอย spot uv เนี่ยรอบตัวเลยนะครับ มันคือ spot uv ทั้งแผ่นเลยนะครับ ซึ่ง กล่องสีชมพูก็จะมีลายแบบนี้ กล่องสีอื่นก็จะเป็นลาย spot uv ที่ไม่เหมือนกันนะครับ สามชนิดก็จะมี สาม ลายนะครับ หลังจากทำ spot uv เสร็จ เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการปั๊มฟลอยด์ทองโลโก้ นะครับ อันนี้ไม่ยาก แล้วก็ ปั๊มฟลอยด์ที่เป็นข้อความนะครับ เป็นเป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ความยากตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่า มันเป็นตัวหนังสือตัวเล็ก การปั๊มฟลอยด์ทองเนี่ยเรามักจะพบเจอกับการ พิมพ์อยู่บน นามบัตรเป็นโลโก้บริษัท หรือว่าเป็น ชื่อข้อมูล บนการ์ดแต่งงานอย่างเงี้ย ข้อมูลบนการ์ดแต่งงานเนี่ยบางทีก็จะเป็นชื่อเจ้าภาพบ้าง หรือว่าเป็นโลโก้เจ้าบ่าวเจ้าสาวบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มีความใหญ่เป็นพื้นที่ใหญ่ ซึ่งจะเหมาะกับการปั๊มฟลอยด์แต่แต่ product ตัวนี้เนี่ยมี detail ตัวหนังสือสำหรับอ่าน ข้อมูลเนี่ย ใช้วิธีปั๊มฟอยล์ซึ่งมันตัวหนังสือเล็กมาก การปั๊มฟอยล์เล็กๆ เป็นเรื่องที่ยากนะครับ แล้วก็ แถบสีทองตรงนี้เนี่ย มันเป็นฟลอยด์ที่กินพื้นที่ใหญ่ ถือว่าใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณนี้ถือว่าใหญ่ละ และกินพื้นที่ยาวรอบกล่องเลย ซึ่งการปั๊มฟอยล์นอกจากจะเสี่ยงกับการที่ทองติดไม่สม่ำเสมอแล้วเนี่ย บางที มันยัง มีความสกปรกนิดๆหน่อยๆจากฝุ่นละอองด้วยนะครับทำให้มันอาจจะมีจุดมีฟองอากาศอยู่ในนี้ ก็ถือว่าเป็นงานยากอีกงานหนึ่งเหมือนกันนะครับ งานนี้เนี่ย ปกติการปั๊มฟลอยด์เนี่ยเราก็จะทำเป็น แม่พิมพ์ชิ้นหนึ่งที่ ปั๊มทุกอย่างลงไปที่เห็นเป็นทองนี่คืออยู่บนแม่พิมพ์ชิ้นเดียวนะครับแต่งานนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า มันมีความเสียหายอยู่มันต้องปั๊มฟลอยด์ด้วยน้ำหนักการปั๊มไม่เท่ากัน มันถึงจะ ติดได้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งบล็อกออกมาเป็นบล็อก บล็อกตัวหนังสือ บล็อกโลโก้แล้วก็บล็อกส่วนที่เป็นสายคาดนะครับรวมถึงข้างบนก็มีอีกบล็อกหนึ่งด้วยนะครับเราปั๊มฟอยล์หลายรอบมากนะครับสำหรับกล่องใบนี้ แล้วก็ด้านล่างอันนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับ นี่คือด้านนอกเท่าที่เห็นนะครับนี่คือความยาก ครึ่งทางละเรามาครึ่งทางละ ความยากอีกครึ่งหนึ่งนะครับคือโครงสร้างข้างใน โครงสร้างข้างในเนี่ยด้วยด้วยโจทย์ที่ว่าจะต้องใส่ขวดเล็กในกล่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นขวดเล็กเนี่ย จะต้องวางลอยอยู่กลางกล่อง ไม่ได้วางตกลงไปที่ก้นกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีโครงสร้างหนึ่งที่ดัน ขวดเอาไว้ให้ยกสูงขึ้นแล้วก็มีอีกโครงสร้างหนึ่งที่ดันฝาเอาไว้ เพื่อให้ขวดเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ สังเกตฝากล่องนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นตัวปิดเอาไว้ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ เป็นชิ้นเดียวกับกล่องนะครับ เป็นตัว เป็นตัวดามที่จะพับเข้าไปแล้วก็ดันขวดเอาไว้นะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้คือส่วน ที่ดัน ด้านบน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดันด้านล่าง ดันด้านล่างก็จะมีโครงสร้างเหมือนเหมือนกัน นะครับ นี่คือด้านล่างนะครับ มันก็จะ มีมีชิ้นนี้ ที่ดันเอาไว้ครับ ถ้าเราพับออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นความหนาของมันอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็จะพับกลับเข้าไป เพื่อเพื่อดันก้นขวดหรือยกก้นขวดให้ลอยอยู่กลางกล่องนั่นเองนะครับ ทำเนี่ยแบบนี้เนี่ยเราจะได้ขวดที่วางอยู่กลางกล่องแล้ว แต่มันยังไม่จบ เพราะว่า ขวดยังสามารถสไลด์ไปด้านข้างได้ด้วยนะครับ ถ้ามันหลวมเนี่ยเขย่าก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างในนะครับ เราเลยต้องมีโครงสร้างอีกชิ้นหนึ่งอยู่กลางกล่อง ซึ่งเราใส่ชิ้นนี้เข้าไป เดี๋ยวผมหยิบให้ดู โครงสร้างกลางกล่องเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูครับ อ๋อมันต้องหยิบด้านนี้ มันจะมีชิ้นนี้อยู่กลางกล่องนะครับ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ย ตอนกลางออกมันจะหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว มันก็จะถูกประกอบขึ้นมา เป็นทรง เป็นทรงกระบอก ที่จะ ดาม ล็อกขวดเอาไว้ครับเนี่ยมันจะประกอบขึ้นมาเป็นทรงถ้วยแบบนี้ ตรงกลางกล่องเนี่ย เราจะใส่ชิ้นนี้เอาไว้นะครับ มันคือ ขวดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางกล่องอย่างนี้ปุ๊บ จะอยู่ในโครงสร้างป้องกันเนี่ย แบบนี้นะครับ และ และเราก็จะใส่มันไว้ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดปิดก้นขวดก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไป นี่นะครับ ขวดสเปรย์ก็จะมีโครงสร้างป้องกันด้านข้างนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้านนี้ ลงไป ดันด้านหัวไว้นะครับ แล้วก็ปิดปิด โครงสร้างที่ดามไว้ทุกด้านนะครับ มันก็จะทำให้ ตัวตัวเนี้ยอยู่ในขวดอย่างมั่นคง ขวดอยู่ในกล่องอย่างมั่นคงนะครับ โดยที่ เขย่าไม่มีเสียง นี่คือการแก้ปัญหาขวดเล็กในกล่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เราที่เล่ามาเนี่ยเพื่อจะบอกว่า โรงพิมพ์ของเราเนี่ย มีความสนุกที่จะทำงานที่ซับซ้อนปราณีตนะครับ งานกล่องเครื่องสำอาง กล่องใส่อาหารเสริม ในรูปแบบปกติแล้วก็ทำบ่อยและทำเยอะนะครับ ซึ่งเราชำนาญมาก และในกล่องที่ซับซ้อนขึ้น เราก็ เคยทำมาหลายแบบแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จัดว่ายากเกือบจะที่สุดนะครับ เราก็ มี สามารถจบงานนี้ได้โดยที่ ไม่มีปัญหาอะไรและส่งงานผ่านเรียบร้อยนะครับ ทั้ง สาม โมเดลของลูกค้าเลยนะครับ และนี่ก็คือ วิธีการทำงานกล่องที่ซับซ้อนนะครับ ก็หาก คุณมี งานกล่องใส่ผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งนะครับ ลองส่งมาให้เรา ดูก็ได้ครับ ถ้าถ้าอยากได้งานที่ประณีตเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ